เดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ หมูหนาวนะครับ หรือ หมูหมูยอ หัวหมูสูตรโบราณนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู หมูหนาว หรือเมนูหมูยอสูตรโบราณ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือ หน้าตาของ หัวหมู หรือหน้ากาก ที่ถอดออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเอามาหั่น แล้วก็เดี๋ยวจะเอา ลงต้มนะครับ ก็เอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำ หัวหมู หรือหน้ากากหมูนะครับ ที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้ ใส่ลงไปต้มนะครับ แล้วก็จะปล่อยต้มไปจน หัวหมูของเรา เปื่อยนิ่มนะครับ เดี๋ยวติดตามดูกันต่อครับ ในหม้อนี้เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ ซีอิ๊วดำลงไปแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่ผงพะโล้นะครับ ใส่ผงพะโล้ลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกไทยเม็ดนะครับ แล้วก็ใส่โป๊ยกั๊ก แล้วก็ตามด้วยใบกระวานนะครับ ก็ใส่ลงไป เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่หอมแดงซอยนะครับ เสร็จแล้วก็จะปล่อยต้มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำฝามาปิดไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราตั้งต้ม ไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดฝาหม้อดูนะครับ ต่อไปเราก็ใส่ รากผักชีกับกระเทียมโขลกนะครับ ใส่ลงไป เพิ่มความหอมให้กับ น้ำ ต้มของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยต้มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหมูเราจะเปื่อยนิ่มนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบนะครับ ที่เราจะทำ หมูหนาวหรือหมูยอสูตรโบราณนะครับ ก็จะมี เนื้อหมูนะครับ เนื้อหนังหมูที่เราต้มเปื่อยดีแล้วนะครับ เราก็จะมาหั่นชิ้น แล้วก็จะมีเห็ดหอมนะครับ แล้วก็จะตามด้วย เห็ดหูหนู กระเทียม ผงปรุงรส พริกไทยดำ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เอากระทะนะครับ ตั้งเตา แล้วก็ใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย น้ำมันที่ใช้เรา ใช้น้ำมันหมูนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะนำกระเทียม กระเทียมสับนะครับ ใส่ลงไป เดี๋ยวเราก็จะเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนนะครับ เจียวไปเรื่อยๆ ให้กระเทียมเราเหลืองหอมนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำ เห็ดนะครับ เห็ดหอมที่เราหั่นซอยไว้ใส่ลงไป นะครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหูหนูนะครับ เห็ดหูหนูที่เราหั่นซอยแล้วเหมือนกัน แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน ทำการผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนเห็ดหอมกับเห็ดหูหนูเราเริ่มสุกนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะทำการปรุงรสนะครับ ปรุงรสก็ตามชอบนะครับ รสชาติที่เราชอบเลย ใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงได้ตามความชอบนะครับ เดี๋ยวเราจะนำ หัวหมูนะครับ ที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้นะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเดี๋ยวเราจะผัดต่อนะครับ ก็ทำการ คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราผัดมาได้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะปรุงรสนะครับ ก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยเม็ดพริกไทยดำนะครับ ถ้าใครชอบหอมมากก็ใส่มากนะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละ บุคคลนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำมันหอยนะครับ เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับให้เข้ากันนะครับ ในส่วนผสมที่เราปรุงลงไป เข้ากันดีนะครับ ก็ใช้เวลาผัดอีกสัก แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราผัดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดเราเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราก็จะเติมพริกไทยนะครับ ใส่พริกไทยผง พริกไทยป่นใส่ลงไป ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ใส่มากก็หอมมากนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาผัดอีกสัก แป๊บหนึ่ง นะครับ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ ใครสนใจก็ลอง ดูวิธีการทำตามคลิปนี้ก็ทำตามได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวติดตามดูกันต่อครับ และนี่ก็เป็น หน้าตาของ หมูที่เราผัดเสร็จแล้วนะครับนำออกมาใส่กะละมังแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะปล่อยพักไว้ให้เย็น สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปห่อกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือห่อกันเลยนะครับ ห่อครั้งนี้ผมจะใช้ฟอยล์นะครับ กับพลาสติกแรปนะครับ แล้วก็ ตักหมูที่เราผัดแล้วมาใส่นะครับ ใส่ลงไปก็ ประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ พันนะครับ พันพลาสติกแรป นะครับ ก็วิธีการพันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ พันให้เป็น ก้อนกลมๆนะครับ ก็พันเสร็จแล้วก็ ปิดหัวท้ายนะครับ ปิดหัวท้ายทั้งสองนะครับ แล้วก็ หมุนหมุน ให้แน่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะม้วนฟอยล์นะครับ ม้วนฟอยล์ให้ กลมๆเลยนะครับ ก็พันให้มีความแน่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อเวลาเรานำไปแช่ในตู้เย็นแล้ว เขาก็จะได้ เป็นก้อนที่สวยนะครับ เป็นก้อนกลมที่สวยนะครับ เวลานำมาหั่นก็จะได้ง่ายนะครับ นะครับ ผมก็จะ ม้วนพันไปอย่างนี้นะครับ ทั้งหมด ทำ แล้วแต่นะครับ ใครจะนำไปใส่ ภาชนะ พลาสติกสี่เหลี่ยม หรือใส่ ชามกลมๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เมื่อเรา พันใส่ฟอยล์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมก็จะนำ กล่องพลาสติกนะครับ กล่องพลาสติกเป็นเหลี่ยมมานะครับ แล้วก็จะนำพลาสติกแรปใส่ลงไป รองก้นนะครับ รองก้นไว้ ก็ตามตัวอย่างที่ ทำให้ดูนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำ เราก็จะตักหมูเนี่ย มาใส่ใน ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ลองดูตามตัวอย่างนะครับ นี้เมื่อเราแรปพลาสติกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะตักหมูนะครับ หมูที่เราผัดไว้ นำมาใส่นะครับ นำมาใส่ให้ เต็ม ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ แต่ครั้งนี้ผมจะใส่ประมาณแค่ครึ่งเดียวนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเราก็ใช้ทัพพีนะครับ กดๆลงไปนิดนึงนะครับ ให้หมูของเรา แน่นเสมอกันนะครับ ให้เต็มหน้าของภาชนะนะครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนำพลาสติกแรปเนี่ย ปิดลงไป ทับหน้าไว้นะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ปิดไว้เลยนะครับ กันอากาศเข้าด้วยนะครับ เราก็จะปิดไว้วันนี้ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะใช้มือเรานี่แหละ กดลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็นำฝามาปิด นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเข้าไปแช่ในตู้เย็นนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเช้านี้นะครับ เราก็จะมาดู หมูหนาว ของเรานะครับ ที่เรา ห่อไว้ที่แช่ตู้เย็นไว้ มาแล้วหนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่า หมูหนาวของเราเป็นยังไงมั่ง ก็นี่นะครับ ก็แกะ ออกมาแล้ว ก็เป็นก้อนแข็ง ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้หน้าตา เดี๋ยวเราจะมาหั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ หมูหนาวนะครับ หรือ หมูหมูยอ หัวหมูสูตรโบราณนะครับ หั่นแล้วเดี๋ยวเราจะ เสิร์ฟใส่จานกันนะครับ เดี๋ยวเราดูกันอีกทีนึงว่า หน้าตาน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ เดี๋ยวเราจัดใส่จานเลยนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากครับ กับเมนู หมูหนาวนะครับ หรือหมูยอสูตรโบราณ นี่นะครับเมื่อเรา เสิร์ฟใส่จานแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของหมูหนาวนะครับ เมื่อเราจัดเสิร์ฟใส่จานเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะครับ สวัสดีครับ